มาชมฐานกู้ระเบิดครับ มาดูครับ มาดูความมันอีกฐานนี้นะครับ นี่ ลูกเสือกำลังรวมตัวกันครับ ตัวนี้นะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์กู้ระเบิดครับ มาเบิ่งนะครับ นี่มาเบิ่ง ดูสิ แต่ลูกเสือแต่ละคนสิกู้ระเบิดเป็นบ่ เริ่มเลย ใครพร้อมเริ่มเลย ดูเอาครับ
ห้ามใช้มือ ใช้มือ ห้ามใช้มือ ลงต่ำๆ ห้ามใช้มือ โอ้ กระโดดแตก
เขาบอกว่าไม่ใช้มือ มือมับเลย เรียบร้อยแล้ว
ไหนเลย ไปไหนเลย เอามา
เอา
ไปนู่น ไปวางไว้ตรงโน้นนู่น ไปได้
เรียบร้อย เรียบร้อย เบิ่งครับ เอา กู้ไหม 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 กู้ไหมครับ กู้ไหม เอา
ห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือ
เอาลงต่ำๆ นะ ลงต่ำๆ ลงต่ำๆ เออ บ่อยู่ บ่อยู่ นั่น หมู่นี้ไม่อยู่ ไม่อยู่แน่นอน หมู่นั้นไม่อยู่ ดูแล้วไม่อยู่ เอาลงอีก นี่ หมู่นี้เอาลงอีก นี่ มาดูแต่ละหมู่นะครับ นี่ เบิ่งหมู่นี้ได้แล้ว นี่ หมู่นี้ได้แล้ว มาเบิ่ง
อย่าให้ลง เดี๋ยวอย่าให้
อ้าว ผ่านแล้วครับ หมู่นี้ผ่านแล้ว มาดูหมู่ต่อไป เอา
มันมีสามจุด
เอา เฮ็ดจังได๋ เอาดิน ลงต่ำๆ หน่อย ต่ำๆ หน่อย เออ เอา ลากไป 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 นั่นแหละ เขาเดินเดิน ตั้งไม้ ตั้งไม้ ไม่ผ่านละหมู่นี้ ไปดูหมู่ผู้หญิง ดูผู้หญิง เออ เอา มาดูหมู่ผู้ชาย หมู่ผู้ชายจะได้ไม่ได้ ไม่ได้อีกนะครับ ล้มอีกแล้ว โอ้ย เอาไปดูหมู่นู้นครับ หมู่นู้นทำตั้งนานแล้วนะครับ เฮ็ดนานแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว หมู่นี้โดนแล้วเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลย เอาได้บ่ ได้ไม่ได้ เอา มาได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย มาเบิ่งหมู่นี่ครับ หมู่นี่ หมู่นี่ เอ็ด เอ็ด เออ โอ้ ผ่านครับ ผ่านครับ หมู่สองหมู่แล้ว ผ่านแล้ว หมู่เสือดำผ่านแล้ว เอามาดูหมู่นี้ครับ หมู่นี้นี่ นานแล้วครับ นี่นานแล้ว เอา เป็นตาผ่านบ่ เป็นตาผ่านบ่ โอ้ หลุดอีกแล้ว แตกตายแล้วเจ้า บ่ยั่งดอก ระเบิดตุ้มอีกแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอา กู้ไหม กู้ไหม ตั้งไหม
เอาให้ได้ กู้ไหม เอามาวางตรงจุดนี้ให้ได้
มาดูผู้หญิง มาดูผู้หญิง ผู้หญิงมาแล้วนะครับนี่ ผู้หญิงครับ ผู้หญิง อ่ะ ตั้งไหม ตั้งไหม ได้ลุ้น ได้ลุ้น เออ ผ่านแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วสามกลุ่ม มาดูกลุ่มสุดท้ายนะ เอา เฮ็ดก่อนหมู่ครับ หมู่นี่ <laughs> โอ้ย เฮ็ดก่อนหมู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไหม ตั้งไหม สู้
ยอมไหม
บ่ยอม บ่ยอม
ยอมเป็นศูนย์ไหน
เออ เอา มาลุ้นใหม่ มาลุ้นใหม่ เอา มันใกล้สิฮอดแล้ว
ลง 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 ลง
มันเหลือแล้ว เหลืออีกน้อยเดียวครับ เหลืออีกนิดเดียว
ได้ยินเสียงนกหวีดเจ้าแม่ ยังมีเวลา เอาลงต่ำอีกได้บ่เนี่ย
ต่ำกว่านี้อีก
ค่อยๆ
ลงต่ำโพด ลงสูง ลงสูงโพด ไม่ทันเลยครับ หมู่นี้ทำตั้งแต่หัวปีเด้อนี่ เฮ็ดก่อนหมู่ก่อนพวกครับ <laughs> ม่วนครับม่วน เด็กน้อยมีความม่วนในท่ามกลางสภาพอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ นี่ บ่ฮ้อนแต่คู่ปิงปองนะครับ
ฮ้อนกว่าหมู่เลยค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อกันหนาวนะเลยบ่ฮ้อน <laughs> ไปพ้อฐานใหม่ครับ ไปดูฐานใหม่